กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาในเกม Wild Ocean ฮะ ก็เกมนี้เคยไปเล่นนะฮะไปเคยมาเล่นแล้วนะครับ ก็เป็นเกมของค่าย Mega แปดแปดแปด นะฮะ อยากอยู่ดีๆก็นึกถึงเลยอยากกลับมาเล่นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตารางการจ่ายนิดนึง อันนี้คือสัญลักษณ์ scatter นะฮะ ซึ่งจะเป็น อ่าที่เห็นเป็นตัวเลขเนี่ยฮะ คือจะเป็นการสุ่มรีเออสุ่ม free spin สุ่มจำนวนนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็น two way play ก็คือจ่ายจากซ้ายไปขวาและขวามาซ้าย ส่วนสัญลักษณ์ปลาฉลามนี่ก็คือเป็น Y นะฮะ แพงที่สุดจะเป็นตามนี้เลยนะครับ ลองลงมา โอเค รายจ่ายอยู่ที่ ยี่สิบ รายนะฮะ อ่า แล้วก็ใน free spin เนี่ย Y จะเป็นแบบล็อกด้วยนะ แบบสมมุติเข้าช่องเนี้ยก็จะไหลมาทีละช่องทุกๆการเปิดนะ โอเค ไปเดี๋ยวลุยกันเลย วันนี้มีทุนมาไม่ค่อยสูง หวังว่ามันจะเข้าให้นะ ก็เช่นเดิมนะฮะ อยากจะให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะฮะ เออแต่เปิดมานี่เบ้ารัวๆเลยนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เข้าเลย เข้า โอ้ย แล้วเปิดไม่เข้าสักเปิดเลยเนี่ย เออ สี่สิบห้าบาท ขอ free spin หน่อย เดี๋ยวเปิดรัวๆไปเลยละกัน สิบห้าบาท โอ้โห วายสามตัวแต่ไม่เข้าอะไรเลย มันไม่เข้ารายจ่าย อยากแบบเข้า scatter เร็วๆได้ไหมเนี่ย เท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบ ผมมาเล่นรอบที่แล้วรู้สึกจะออกไปแตกออกไป เอ้ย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  มา โอ้โห รอบที่แล้วรู้สึกจะได้ประมาณ สามสี่ พันนี่แหละมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เคยเล่นไปนานแล้ว นานมาก อยู่ๆก็นึกถึงเกมนี้ ก็เลยกลับมาเล่นสักหน่อย ดูซิยัง ยังจะแตกดีเหมือนเดิมหรือเปล่า รอบนั้นมาเล่นรู้สึกจะเล่นสองรอบนะ แตกทั้งสองรอบ โอ้โหแต่ทำไมเข้ายากจังเลยรอบนี้ แล้วงี้จะเข้า scatter ให้ไหมเนี่ย โอ้โห หรือเราต้องเพิ่ม bet มันถึงจะเข้าให้ เราลองเพิ่ม bet ดูดีไหมเนี่ย เหลืออยู่ สี่พัน แล้วอะ อ้าวลองดู โอ้โหเมื่อกี้ขาดปลาตัวเดียวแถวกลาง ไอ้ scatter ทำไมมันออกมายากจังเลยเนี่ยฮะ มันเป็นยังไงนี่ฮะ โอ้ยเฮ้ยโอ้ตกใจนึกว่าได้หนึ่งพัน โอ้ยแล้วเปิดเข้าทีละสิยี่สิบสามสิบบาทตายแล้ว นี่มันทะเลน้ำเค็มใช่ไหมเนี่ย เกลือซะโอ้โหได้แล้วมาแล้วฟีเจอร์หนึ่งละ Two way pay มาต้องเข้าบ้างแหละ ต้องได้บ้างแหละ อันนี้จะเป็นการจ่ายได้แบบสองทางเลยนะนี่ไงคือจ่ายจากขวามาซ้ายนี่ก็ได้หรือซ้ายไปขวานี่ก็ได้นะ คือได้ทั้งสองทางเลย โอ้ยเหลือสองแล้ว อ่าโอเค โอ้โหหมด โอ้ยกี่ร้อยห้าร้อย เฮ้ยมามาโอ้โห ก็ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะฮะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว โอ้โห ห้าสิบบาท ยี่สิบห้าบาท โอ้โห โอ้ เกลือไปเป้าเนี่ย รู้ว่าน้ำเค็มแต่ไม่ต้องไม่เกลือมาเพิ่มก็ได้มั้งเนี่ย ห้าร้อย ขอเข้า free spin หน่อยดิ ขอทีเดียว ขอทีเดียว ทีเดียวพอ free spin ทีเดียวพอ ทีเดียวพอ เออ มา มา เข้าแล้ว สิบสอง โอ้โห แปด มา เปิดแรก วายมา เออ เยี่ยม เนี่ยฮะ แล้วมันก็จะไหลมาอีกช่องหนึ่ง เป็นแบบล็อก เออ วายสองตัว มา ไหลไปลูก มาอีก มาอีก โอ้ย ขอแถวกลางหน่อย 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 โอ้โห การันตียังไงก็ได้เงินนะฮะ เพราะว่านี่มีสองแถวแล้วเนี่ย โอ้โห ขอวายลงมาอีกเหลืออีกสองเปิดแล้ว โอ้ย วายอีกหน่อย โอ้ หมดแล้วเนี่ย เปิดสุดท้ายแล้ว โอ้ ได้ไปสองพันเอง พันเก้าร้อยยี่สิบห้าบาท อ่ะ โอเค คงปั้นไม่ขึ้นหรอก ยอมเสียดีกว่า ก็เป็นการเล่นคร่าวๆนะฮะ สำหรับเกม Ocean อ่า Wild Ocean นะฮะ ก็อยากจะให้เห็นพวกฟีเจอร์ แล้วก็ free spin แล้วก็หน้าตาเกมว่าเป็นยังไงนะ สำหรับผม ผมว่าเกมเนี้ยโอเค work มาก ผมชอบ ผมชอบตรงที่มันมี วาย เป็นแบบล็อกแล้วมันไหลมาเนี่ย แล้วก็มี two way play ด้วย เออ แนะนำนะฮะ แนะนำ โอเค ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะฮะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะฮะ ลองเข้ามารับชมดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สโบเบ็ดบอลหนึ่งหกแปด ดอทไลฟ์ นะครับผม ก็หน้าตาเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับ และท่านใดที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกนะฮะ สามารถทักเข้ามาได้ที่ แอท เอส บี จี หนึ่งหกแปด หรือ แอท สโบเบ็ดบอลหนึ่งหกแปด นะฮะ สามารถทักเข้ามาได้ทั้งสองช่องทางเลย มีพนักงานคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม โอเค ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ยังไงคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ